แล้วค่ะขาหมูเยอรมัน โอ้โห
Was willst du gucken?
เนี่ย
Aber alles weg, weit weg.
ไปหาเห็ดกันเถอะ
Schon aus. Kraftwerk da, ne?
ข้างหน้าแต่ก่อนเนี้ยเขาทำ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์นะทุกคน แต่ตอนนี้เขารื้อหมดแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาประท้วงแล้วก็ ไม่ต้องการจะให้มีนะคะ มันอันตรายเนาะ คนเต็มเลย โอ้โห ถึงแล้วค่ะ ตรงเนี้ยปีที่แล้วเรามาครบรอบแต่งงานแม่ย่านะคะ นั่งอยู่ทั้งวันเลย ตรงนี้คือเขาให้แคมปิ้งได้นะคะ รถมาจอดนอน ก็จะมีตรงนี้เป็นโรงแรมนะคะ ทุกคน ตรงนู้นเป็นเขาเรียกเป็นแม่น้ำเวลาข้ามก็จะมี แล้วเขาเรียกว่าเรือลากเนาะให้ข้ามฝั่งไปนะคะ ราคาก็ประมาณ80 บาท 70 กว่าบาทนะคะ 2 ยูโร ค่าข้ามฟากนี่เห็นไหมเขาก็ไปขึ้น เรือข้ามฟาก <laughs> ข้ามไปตรงนู้นนะคะ ไปเมืองแล้วก็จะได้ไปเที่ยวอีกเมือง บัตพมุนนะ ดาคันนานักบัตพมุน
Ja, geht auch.
นู่นทุกคนก็จะเป็นที่นั่งนู่นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นั่งข้างบน ทานอาหารจิบเบียร์ ไปด้วยเลยไปด้วยค่ะนี่มีเรือให้เช่าด้วยนะคะเนี่ย ป๊อดมันล่ำใหญ่แท้ <laughs> โอ้ย ป้าที่รักป่ะเราพายเรือ ล่องเรือนี่เห็นไหมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เขานั่งข้างบนนู้นบรรยากาศดีนะคะทุกคน โอ้ย Wir sind in Österreich. Ja. บรรยากาศดีดี มานอนนี่ไหมทุกคน นอนแคมปิ้งเนี่ยนอน อันนี้ก็มีเป็นโรงแรมนะ นี่ไปแล้วบูธ โอ้ยผู้บ่าวผู้บ่าว สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อนพลัส มาแล้วค่ะ Paulaner เบียร์นี่เป็น Weizenbier เป็นเบียร์ขาวนะคะ อันนี้ในช่างดื่ม Paulaner Spezi เป็น นี่ <laughs> แล้วค่ะขาหมูเยอรมัน โอ้โห Dasเนี่ย Kartoffel
Ja, so Knödel, ne?
ขนูเด้อ
Semmelknödel.
โอ้ยน่ากินมาก Ist so wie Mett. So wie was? Ach so, ah. ยุ่ยดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูหนิงจะแฮนกระดูกแล้วนะคะนี่กระดูกของหนิง อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
Allemal.
<laughs> โอ้ยคอมชวนโบส นี่มีเรือด้วยนะคะนี่เห็นไหม อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเดินย่อย ชมบรรยากาศ กับแม่ <laughs> เนี่ยตรงโน้นนะคะก็ มีสถานที่ให้รถมา จอดนอนนะคะทุกคนเขาเรียกว่า Auto Park Camping ก็คือสามารถมาจอดแล้วก็แบบนอนนะคะ วันละประมาณเท่าไหร่นะ 25 ยูโรนะคะ ประมาณ 1,000 นิดๆนะคะเนี่ย บรรยากาศดีนะคะ เพราะว่าติดแม่น้ำเนาะหนิงชอบจังเลย ที่นี่อันนี้ก็เป็นโรงแรมนะ นอนได้โอ้ยกุหลาบ กุหลาบสวยจังเลย นี่มีรถมาจอดนอนเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเราจะมานอนสักวันเนาะสักคืน ห่างจากบ้าน 30 กิโลเมตรเองค่ะทุกคนแบบ นะไอ้มันนะ เพื่อเนี่ย ลาเฟนนะ โอ้ยมีระเบียงดูค่ะ นี่ ไง โอ้โห อะไรห่านละห่าน โอ้ยสดชื่นเลยไงเขามา พักจอดนอนใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยบรรยากาศดีดี เฮ้ยสดชื่นจังเลย บ้านอยู่ไกลนะห่างจากบ้านก็ขับมา30 กิโลเมตรเนาะทุกคน แต่แบบ <laughs> หนิงกับนายช่างเนี่ยคือแบบขับไปเรื่อยนะคะก็มาที่นี่แบบบ่อยมากแต่เขาไม่ได้มาดูขนาดนี้โอ้ดูเนี่ยที่จอดนอนบรรยากาศดีดี
Ein bisschen.
นี่ไงทุกคนเนี่ยต้น ดอกน้ำมันโครา <laughs> เรียกคาโนล่าตอนนี้เป็นเม็ดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม โอ้ย ไปไกลได้อยู่ นี่
Das ist fertig. Fertig gepflückt.
Zeig mal, was ist das?
Raps.
Das Kerne, ne?
Ah, schwarze Kern.
Nimm das für Öl, ne? Muss warten noch, ne?
Ein bisschen noch. Und dann musst du hier.
Fahrrad kommen.
So.
แล้วก็จะเอาอันนี้นะคะไปทำ น้ำมัน น้ำมัน is เนี่ยนะคะที่ดอกสีเหลืองๆเนี่ยตอนนี้เป็นเม็ดแล้ว
Ja.
So.
Musst du. Oder?
Yes. Oder warte noch.
Oh, bisschen noch.
อ๋อ โอเค ให้คนปั่นจักรยานให้เดิน คนก็เลยมาที่นี่เยอะมากแล้วบรรยากาศดีติดแม่น้ำนะคะคนก็เลยมาพักเนี่ยทุกคน เห็นไหม มีทุกอย่างเลยมีทั้งดนตรีตุงดองตุงแฉตุแฉ โอ้สดชื่นบรรยากาศก็ดีในช่างอ่านว่าทำไมวันนี้มันมีจักรยานเยอะวันนี้เป็นวัน ชุมนุม จักรยาน <laughs> เรียกบ้านแล้วค่ะ มีรถไหม ไม่มีไป นู้นต้นแอปเปิ้ล Apfelbaum
Weiß ich nicht.
นี่กลับบ้านกันค่ะ บรรยากาศดีดี Schöner Wetter heute. So schön ist.
นี่ก็ นี่ก็อีกเมืองหนึ่งนะคะทุกคน เมืองนี้ก็นี่ใกล้ถึงบ้านที่หนึ่งแล้วนะ แต่ก่อนเรามา ทานอาหารจีน ร้านแถวนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้วแต่ก่อนมากับพ่อปู่แม่ย่าตรงนี้ในหัวมุม นี่นะชีนี้เซนะ ชนซูนี่เห็นไหมร้านตรงเนี้ยเขาปิดไปแล้ว ถึงเมืองเราแล้วค่ะทุกคน นี่ ไปนี่ก็ตรงไปสักหน่อยนะคะ เลี้ยวขวาก็บ้านเรา นี่ร้านไอติมนะคะร้านไอศครีม นี่ ร้านขายยา ร้านอาหารจีน ขายสตรอเบอรี่ นี่ตรงไฟแดงนี่เลี้ยวขวาก็บ้านเรานะคะตรงนั้นร้านตัดผมนะคะ คือแถบเนี้ยเปิดร้านได้หมดนะ ร้านอาหารกรีก นี่ก็เป็นโบสถ์เมืองเรา อำเภอนะคะที่ว่าการอำเภอ มีโบสถ์หญิงแต่งงาน ตรงไปก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน โอ้ยอากาศดีตอนนี้6 โมง เกือบจะทุ่มแล้วนะคะเนี่ยถึงบ้านแล้วค่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นตัวอะไรเนี่ย ฮะ ฮะ เอ้ย มาเตรกิกเนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้เขาเมียมา เดี๋ยว ป้ามักอาย ป้ามักอาย ทำความสะอาด ทำความสะอาดนั่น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  นั่น เอ้ยน่าอายเนี่ย อายน้ำมอนสเตอร์ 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 ป้าทำความสะอาดนะลูก โอ้ยสดชื่นจังเลย อยู่ในสวนนี่ชอบนะ โอ้ยคริสเตียนเดี๋ยวป้ามากูดนะป้ามากูดนะ ถึงบ้านแล้วค่ะ จ้า มาหาลิลลี่แล้วค่ะ แม่พาเพื่อนๆไปเที่ยวมาลูกสนุกไหมคะ ลิลลี่คิดถึงแม่ไหม ลิลลี่ กลับมาถึงบ้านก็สดชื่นตอนนี้1 ทุ่มกว่าแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศยังดี เอาไว้ถ้าไปข้างนอกใหม่เดี๋ยวนิงจะทำคลิปแล้วก็พาไปเที่ยวอีกทีเนาะทุกคนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะคะมีความสุขมากมายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย Auf Wiedersehen ลิลลี่ บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน